อยากว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่พ่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
แม่ยังคือแต่งตัวคือเศร้าให้เศร้าหน้าเศร้าเกษตรกรเด้ บอกพี่น้องว่าจะมาเฮ็ดหยังคลิปนี้
คลิปนี้สิพาพี่น้องเข้ามา
สีแดน <laughs> สีแดน
สีแดนสีแดนสีแดน สีแดน แล้วมื้อนี้เพิ่นสิ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นออกมา
ออกมาวัดที่ล่างวัดวัดที่เนาะ
ล่างวัด คือผู้ที่ขางเคียงก็ได้เสด็จออกมาเบิ่งที่
แมนแมนแมน
บ่แม่นที่ของแม่แล้ว
ผู้ใดอยู่หม่องใดผู้ใดอยู่หม่องใด
โอ้
แต่ว่าทั้งนี้นั่น
ที่แปลงนี่เป็นมูลมั่งสังขยาของอีพ่อโซนแม่โซนพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แม่น ตะกุกตะเข่า
ตะกกแต่เขา
แต่ลำเผาใหญ่ขึ้นมาอยู่กับคุก
แต่ว่า พี่บาหลอก
พี่ปลอกนี่ล่ะนี่
<laughs> ไปใส่ฟันใหม่ได้บอกระวัง <laughs> บอกพยาบาลนี่นะ
อันนี้โคก
สักขีพยานนะครับพี่น้องตอนเพิ่นกำลังวัดมาอยู่นะครับพี่น้องทางเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังวัดมาอยู่นะครับ เพิ่นกำลังวัดมานะครับ ส่วนนี้เป็นแปลงอ้อยนะครับพี่น้องอันนี้แปลงอ้อยของเฒ่าแก่นะครับ เป็นที่แปลงเดียวกันนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังยางวัดมาอยู่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าเบิ่งแดนทั้งนี้ก่อนนะครับ
เป็นสักขีพยานไว้
แม่นๆนะครับ ตอนนี้เพิ่นมองเพิ่นยานมีปัญหาบ้างนี่แหละพี่น้องนี่นะครับเพิ่นแต่แกที่กินที่บองนี่เป็นของแต่จิ๋วว่าเราว่าเป็นของเราว่าสั่นเป็นขั้นแดน
เอ้ยบ่ถ้าเว้าไปปาน
เออแต่ว่าตอนนี้เพิ่น <laughs> มองนี่เป็นแดนเก่าตอนนี้เป็นแดนเก่านะครับพี่น้องนี่จะเลื่อมกันอยู่นิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เพิ่นกำลังสิวัดอยู่นะครับอีปอพยาบาลก็กำลังนั่งอยู่พุ่นนะครับอ๋อตอนนี้กำลังติดใบอยู่นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับนะครับอ๋อโอ้นี่เล็ก <laughs> เล็กเสียบนะครับ
อ้าวแดง
คือขันซุมว่าเฮาเสียบลักไว้เฮาเสียบมองเล็กเสียบบ่ครับพ่อน่ะ
ฮะ
ขันซุมว่าเฮาสิเสียบลักไว้เฮาเสียบมองเล็กเสียบบ่
บ่ครับตรงนี้เล็กเสียบนี่มันแค่มองเทียบสุด
โอ้โอ้มองเสียบจุดโอ้บ่ทันได้เสียบ
สองลักครับลักนี่ตรงไปหาลักคุณเลย
โอ้โอ้โอ้คือเฮาโอ้โอ้โอ้อ๋อบ่ทันได้เสียบอยู่ต้องให้เพิ่นดึงซะก่อนเพิ่นเสียบไว้ซื่อว่าซั่น
แม่นจ้า
โอ้โอ้ถามเพิ่นแล้ว
เห็นวางหมด
ว่าแม่นอันเสียบเล็กไว้ใช้เอาลักลงหั่น <laughs> โอ้นะครับตอนนี้กำลังวัดกัน
พี่ละเนาะนักเรียนมันก็อยู่พี่ละเนาะ
อืม
ก็เข้ามาเป็นร่องหุ่นต้นนี่อ้อย
เออเอาบ่เป็นหยังเสียบ
เสาปูนบ่เสาปูนลักที่หลวง
อืมอยากโคกพี่ปลาหลอก
ปูนอ้อมๆมือเลยครับ
เอาหัวขึ้นมาสิมั้ย
กำลังมา
แต่พอเป็นไง
คุณครับนั่งอยู่บนพ่อ
พ่อยางว่าที่หลวงครับผม
มันยางว่าบางทีเจ้า
เดินมาดูที่หลวง
บ่เอาน้ำเด้อป้าจ้า
ยางว่าบางทีเจ้า เจ้าเป็นเจ้าของที่
เลย
เจ้าเป็นเจ้าของที่หลวง
ขายเนี่ย
โอ้ ไอ้คนพี่ปลาหลอก
บ้างเลยบ่
อ๋ออันนี้นี่
เรื่อยๆด้วยครับหลังหนึ่งหลังหนึ่งอยู่หลังมันถือไข่
นี่ละหลัก
หลัง
หลักทะเลาะสี่เหลี่ยม
คนน้ำไปจังน้อยด้วยครับ
มาทางไหนแถวนี้มันก็นอนไปทุกทางแท้
เป็นหลักเหลี่ยมนี่
ถือไข่มันถือไข่
ไทยดัน
ตอนนี้ก็ขุดลักหาโฉนดอยู่
รถไถจักว่าคันนี้เนาะมาต่ำเนาะก็สิต่ำไป
ไฟตำจอตำมาไปมากกับเซ่ล่มเอง
หลายหมองแต่
อ่ะขุดไหม บ่เป็นหาเห็ดได้พี่น้องนี่บ่แม่นหา
จะขุดน้ำเป็น
เดี๋ยว
ผู้ขุดสันไง
แม่นอยู่อุ่นใจอยู่
โอ้เจอเขาซ้ำลัก
ตัวเอาคักใจเจ้าของเนาะ
เจอใส่ซ้ำลักเฮียแตกเลย
เอาคักใจเจ้าของคุด
ใครอยุ่นบ่เวหน้าเวหลังใครเวหน้าเวหลังนี่ก็ขุดนี่ก็ขุดไป
ขายมันตรงนะ
คุณนักข้างนี้ครับมันถือดันไปครับ
ตัวดังปึ้งปึ้ง
มันแตก
อ๋อ
แตกครับถือดัน
ดังปึ้งปึ้ง
ตามระยะกระตุกประมาณนี้แหละตกฟังข้าง
อยู่เงาเลยพี่
ครับอยู่เงาฟังข้างแล้วก่อนครับ
หลักเหลี่ยมเป็นหลักเหลี่ยม
ไป
ฟังข้างในเป็นโคกพี่ปลาหลอก
ที่พยาบาล
ที่พยาบาลโคกพี่ปลาหลอก
เบิ่งเอาของใครของมัน
เอารถเอาผู้เดียวรถ
ปลาครับคนถอนแผ่น
คอยเศร้าเนาะ
โอ้มั่งพี่ปลาโคกพี่ปลาหลอกเศร้าปลูกอ้อยดิ
แต่สิเป็นกำไรเนาะ
โอ้
เอาไว้ซื้อๆได้ประโยชน์เด้
เดี๋ยวรอเพิ่นขุดหาพ่อนะครับ
เอาหัวต่อ
ว่ามันนั่นเห็นเบอร์อยู่
นักกลมอยู่นี่
เออ
โอ้นี่รักกลม
น้อย
แต่ช่วงเขาใส่
บ่หลักน้อยหลักน้อย
ปันนี่
เพราะว่ามัน3 ปีขึ้นหลังหั่นกับปันแล้ว
แม่นบ่
นั่นแล้วแค่นี้แล้ว
ไม่หลักน้อย
นี่ละมันมีหลักน้อยแซมที่ละ
กันละ
นั่นชื่อเลขมันไปหยัง
0460ครับ460
460 0กับ9กับ
แม่นตัวเก่าวะ
โอเคเห็นละบาด
ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาอยู่มาว่าสี่เก้าเขาว่าตัวเดียวกันเขาก็ว่าเตียว
วันนี้ที่ห้าวแปลงนี้มันสีฮอตแค่นี้นะครับ ที่ตรงนี้ที่เป็นนอกใบที่มีการเอา
ครับผมรู้จักด้วยเนี่ย
ของเขามันสิตัดไปนี่ละลักได้เบื้องหนึงคันอยู่เสื้อนั่นนี่ละ
ตัวที่ว่าง
ครับตัวนี้เป็นที่ว่าง
ประมาณงานครัวนี่แหละเป็นว่าแต่แจก
ตรงนี้เป็นที่ว่าง
เอาเรียบร้อยเดี๋ยวผมส่องกล้องกันผมก็สิปัก
ตรงนี้เป็นที่ว่าง
ครับผม
โอ้คือฝั่งนี้เป็นของแปลงนี่นะครับพี่น้อง
ถ้าลัก
เป็นของแปลงนี่
แถวนี้ลักกลางบ่มีบ่ครับผม
บ่ครับจากลักนี่ตรงไปลักนั้นเป็นแนวตรงเลยครับ
อ๋อบานนี้สิดึงเส้นบานนี้สิดึงเส้นจากลักนี่ไปพุ่น
นี่กลางนั่นก็คือตรงเลยล่ะ
ที่เส้นตรงกับที่
ตรงตรงเป๊ะ
เออโอเคเลยบานนี้
ไม่มีคดด้วย เออว่าเนี่ยกูสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน
โอ้ยเพิกบ่ได้ตัวเดียว
โอ้ย40 บาทปานนี้หมู่เขา50 บ่มีคน
นั่น ขาดรายได้บ่เลยเด้
โอเค
เอากับไป
เล้งนี่เล้งนี่เพิ่นสิฟังรักแล้วลุงมานี่เด้อ
เพิ่นเดี๋ยว
ฟังรักเลย
ไปมันเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิส่องกล้องเพิ่นส่องกล้องแล้วไฟฝังหลัก
คือตรงเลยบ่มี
เออ
จ้างที่บ้า
จริงอ่ะร่องนี่ร่องอ้อยจะอุ้มปลูกเนี่ยร่องอ้อยพระเจ้าอยู่ที่ไอ้นี่แท้อยู่ที่
หมู่ข่อยมั่งนี่มันมั่งที่ทุกข่อย
เข้าใหม่นะผมเรา
เบิ่งเส้นโลด
ผมเลยมั่งออก
นั่นน่ะอย่าพากัน
แท้อยู่ที่ตามหลัก
โวยวายก่อน
เอาไว้ก่อนไหนผมว่าเสื้อไหมเดี๋ยวก็ผมว่ามันอยู่ไหน
โวยวายขึ้นเลยพอเข้าไปพี่
ต้องบอกกันก่อน
ละ
อันล่ะ
ทันแท้
อยู่ไหนไง
ทันแท้
เออบ่เป็นหยังฮู้จักกันละบาดเดี๋ยวเพิ่นส่องกล้องเพิ่นสิดึงเส้นตรงบาดนี่ฝังหลัก
เพราะว่า
เออ
เพราะว่า
เป็นได
พี่คือหลองอ้อยเฮา
โอ้
แต่ว่าเพิ่น
อันนี้โอ้ของลุงอูมาปลูก
แม่น
โอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวดึงไหม
เพิ่นเข้ามาเป็นร่อง
เออบ่เป็นหยังเพิ่นบ่ฮู้จักบาดนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาชี้มาวัด
แม่น
เออเดี๋ยวส่วนอ้อยน่ะปั่นผู้ละเครื่องก็ได้ <laughs> ส่วนอ้อยปั่นผู้ละเครื่องฟันเครื่องก็ได้ <laughs> ฟันผู้ละเครื่องเดี๋ยวให้เพิ่นดึงเพิ่นส่องกล้องแล้วก็ดึงเพราะมันเป็นแนวเส้นตรงเดี๋ยวเพิ่นสิส่องกล้องเขาค่อยปักหลักไว้จังเอาเสาเข้ามาใส่นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมเห็นหลักเก่าเห็นไหม
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
จะได้ไม่ทะเลาะกัน
หลักไงปะเนี่ย
โอ้ใช่สิมันเป็นหลักที่สาธารณะ
อ่า
หลักที่ประชาเลยล่ะ
อืม
ของผมไม่เห็นไปบาง3 ปีครับนี่นะครับ
นั่นแหละนี่แหละก็ดึงระยะมาถูกเป๊ะ
เออ
ที่ฟังหลักสัก3 ปี
ทีนี้เราก็
นี่คือความถูกต้องนะครับพี่น้อง
เชือกเลย ตอนนี้ตัดอ้อยเมื่อไหร่ขึงเชือกวันนั้นน่ะจากเสานั้นตรงมาหาเสานี้
ฟังสอดจังน้อยในลานคิดเข้าชื่อมื้อนี้เอารถเขามาไม่ได้ซื้อเลย
โอ้ย
ซื้อหลักมาเลย
เออ
ซื้อหลักมาแล้วยังดี
เอาไอ้น้องพอเพียงยังหนาพ่อใหญ่บ่ท่านได้มาอันบ่พ่อใหญ่โอ้เอาส่วนทางนี้มันเป็นที่ว่างเปล่าติน่ะ
อาจจะได้อยู่ครับ
ที่สาธารณะ
เราซื้อไหมเนี่ยนะนี่
โอ้โอ้เป็นคนละหลอกเป็นที่คนละแปลงอยู่
ต้องเสียค่าเช่าด้วยครับต้องเสียค่าครับมีสองคนหนึ่งนี่นี่ไม่นี่สองคนหนึ่งนี่นี่
เออนะครับเอาตอนนี้คือหูเรื่องกันแล้วนะครับ
มาเซ็นเลยเซ็นแล้วมา
พูดเพิ่นไปเพิ่นนั่นเพิ่นจุ่มกันที่พุ่นตา
อืมบ้านะครับพี่น้องยากนะพี่น้องนี่ยังก็ยากน้ำมันนั้น <laughs> ยากน้ำผู้ขางเคียงยากน้ำอ้ายน้ำนองคันเว้าถือกันมันก็ถือกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้คือให้มันหูเขียนหูแนวผู้ลุงเพิ่นก็อยู่ไกลเพิ่นก็บ่ฮู้จักผู้อยู่นี่เพิ่นก็บ่ฮู้จักต่างคนต่างเป็นเขยผู้หนึงเป็นผู้นั่นนะครับพี่น้องก็ได้มา
ที่สองข้อหนึ่งที่
มากมาก
เพิ่นสิแบ่งเพิ่นสิแบ่งที่
โอ้
แบ่งนี่เพิ่นสิแบ่ง
ที่โอ้ที่แบ่งนี่เพิ่นสิแบ่งอีก
เพิ่นสิแบ่งเพิ่นสิอันแชร์ให้ลูกให้เต้าเพิ่น
โอ้แต่ของสองเท่านี่คือแล้วกันแล้ว
แล้วกันแล้วนี่แล้วกันแล้ว
แสดงว่าที่คือที่แปลงนี่เป็นของเฒ่าแก่ใหญ่
ของเจ๊กิ้วนี่
ของเจ๊กิ้ว
เสียงของเจ๊กิ้วต่อไปของอันเจ๊น้อย
ของเจ๊น้อยของเจ๊เผาเด้อของเจ๊เผา
ลาลำเภา
โอ้ยน้องยาลา
ลาลำเภาสุดๆหมู่
โอ้ อ้อยงามงามนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปีนี้อ้อยงามอีหลีนะครับ
ที่ว่างเฮ็ดเป็นใบให้อีก
เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็งามดีนะครับพี่น้อง นะครับ เอ้า แสดงว่าฝั่งทางนี้ฮู้เรื่องกันแล้ว
ฮู้เรื่องกันแล้ว
ฮู้เรื่องกันแล้ว คือเหลือแต่ส่องกล้องแล้วก็ดึงเชือก
ดึงเชือก
ส่วนอ้อยนะค่อยตกลงกันว่าผู้ใดเอามาปลูก ผู้ใดสิเอาหรือบ่เอา หรือสิเฮ็ดจั่งใดก็คือ ให้จบส่ำนี้นะครับ เอาคลิปนี้ แม่ลำเภากับจารย์ต่ายเป็นสักขีพยานนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีหยังก็คือสิได้รีไซเคิลเบิ่ง
แม่น
อยู่ในช่องยูทูบลำเภาตะลุวันพาเพลิน
แม่น
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ